วัสดีทุกๆคน วันนี้ผมจะมารีวิว Melon Playground อ่ะก่อนอื่นเรากดไปที่เริ่มเกม ด่านนี้ผมชอบมาก ก็คือด่านน้ำนั่นเอง โอเค พอเรากดตรงนี้มันก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตนะ ก็คือคนนั่นแหละ ให้เราลากออกไป ใช่วิธีการนี่ก็คือเลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วเราก็สามารถหักกระดูกมันได้ โอเคช่างมันเถอะ ก่อนอื่นนะ ถ้าคุณอยากให้เป็นกระดูกนะ ง่ายๆเลย นี่คุณเห็นเข็มสีเหลืองนี่ปะ บางทีอาจจะสีส้มก็ได้นะ ไม่ไม่ no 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 เข็มสีส้ม ใช่ เข็มเนี่ยแหละ นี่เห็นไหม มันจะกัดกินเนื้อแต่มันไม่กินกระดูก โอเคนะ พอมันกลายเป็นกระดูกแล้ว คุณก็ให้ใช้เข็มนี้ซะ เข็มอมตะ ใช่ ถ้าใครฉีดเข็มนี้ก็คืออมตะนั่นแหละใช่ นี่เราได้มาเลยโครงกระดูก เอาจริงๆ ถ้าเราไม่ต้องฉีดอันนี้ เข็มสีดำเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย ที่ผมถืออยู่เนี่ย เนี่ย มันไอโครงกระดูกไอ้นี่มันก็ไม่มีวันตายเหมือนกันนะ ถ้ามันโดนระเบิดมันก็ตายแหละ แรงระเบิดอะนะ ใครจะช่วยได้ อ่ะ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูแป๊บหนึ่งพอฟีดก่อน โอเค โอเค เอาอันไหนดี เอานี่นะ นี่นี่นี่ อันนี้สองลูกพอ อันนี้สักสองลูก อันนี้สักหนึ่งลูก โอเค พร้อมนะทุกคน พร้อมระเบิดเบิ่มหรือยัง โอเค นี่ไง เนี่ยแหละตัวกระดูก โอเค แล้วมันก็จะเป็นสภาพอย่างนี้ ให้ทุกคนกด แล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกเลย ให้ทุกคนหมุนมันหมุนตัวมันหนึ่งรอบ มันจะได้โครงกระดูกกลับมาเป็นเหมือนเดิม นี่โครงกระดูกกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว นี่เราดูซะ มันจะร้อนขึ้นแบบ300%ไอโครงกระดูกตัวนี้ เพราะมันโดนนิวเคลียร์มา เมื่อแตะคน ก็จะติดไฟอะนะ เอื้อข้าวโพด ทุกคนอยากกินปะเนี่ยแจกฟรีนั่นแหละข้าวโพดเนี่ยข้าวโพดอร่อยอร่อยจ้าข้าวโพด เย้ นี่มีหอกด้วยเนี่ย ชอบผมอาจจะรีวิวไม่หมดนะ นี่ไม่สามารถแทงนะจริงๆก็แทงได้เลย เฮ้ย จริงๆหอกมันสามารถปิดไฟร้อนได้ด้วย เออ แล้วในนี้ก็จะมีป้อมปืนด้วยที่มันจะ เล็งหัวรัวๆมันเสียงดังไปนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจัดการให้ โอเค ผมจัดการให้เรียบร้อยแล้ว โอเคนะทุกคน นี่มันกลายเป็นไฟแล้ว นี่เมื่อโดนคนปกติมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ ก็ไฟเหมือนกันนั่นแหละ ก็ติดไฟกลายเป็นข้าวโพดอย่างเช่นเคย โอเคผมเคลียร์ก่อน เรียบร้อย นี่คือหมวดเสื้อผ้า เราก็จะมีเสื้อผ้าให้เลือก โอ้ทุกคนผมเจอของใหม่ว่ะ เดี๋ยว นี่ผมเจอของใหม่ นี่อยู่ตรงนี้นี่ ที่ผมวงไว้เนี่ย เออใช่ เนี่ยอันนี้เนี่ยเออใช่อันนี้ โอเคเราจะมาลองเล่นกัน นี่คืออะไรกระเป๋าเป้ มา ให้คนมาสวมกัน เออจริงด้วยกระเป๋า ว้าวของใหม่ก็เยอะนะ เฮ้ย ร่มชูชีพ แบบนะ โอ้โหเพิ่งมากลางตอนนี้ เดี๋ยวผมลองทดสอบดูสิ ตกตรงนี้ยังไงก็ตาย โอเคช่วยได้ โอเคไปทุกคนมาดูกันต่อ โฆษณาใหม่ บอยพี่เสียง โอเคทุกคนไป ตื้อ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  โอเคมาละ โอเค เราจะมาเสกข้าวโพดโอเคได้ละ ทุกคน นี่ดูนี่นะ ดูอาวุธปืนเพียบ ทุกคนเห็นใช่ไหม อันนี้ก็ ใช่ คุณจะทำแบบนี้ก็ได้ หรือยิงกดปุ่มตรงนี้ก็ได้ กด เนี่ยที่ผม เนี่ย ที่ผมชี้นั่น เนี่ยปืนนั้นเนี่ย นี่สามารถยิงคนได้ ผมก็จะไม่รู้เหมือนกันว่าจะอธิบายยังไงดี โอ้ my god โอเค มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว โอเคทุกคนขอ โอเคทุกคนขอลาไปก่อน Goodbye.